นะครับผม วันนี้ขอเสนอตอน
มึงจะมาอีกไหม สิบวิ
เมื่อเพื่อนเก็บบลูชิปแล้ว
สิบ
เพื่อนไปไหนก็ไม่รู้
เร็วเร็วไอ้เหี้ย มาให้ไวดิ วงแรงละวงแรงละ เหี้ยไป
เออ เออ
ไปแล้วไปแล้ว
ชุบคู่ไปที
เอ้าปล่อยกูตายไอ้เหี้ย
มึงโดนวงไอ้เหี้ยมึงอะไม่ปั๊มยา
เออ
วงเหี้ยอะไรมึง
เออ
โอ้ย
ไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่ปั๊มยา
เก็บของขึ้นรถไปเก็บของขึ้นรถไป
เออ โอ้ยไม่ทันไม่ทันละไปแล้วเว้ยเจอกัน
เอ้ยมันเป็นแผนใช่ปะเอาเก็บบูชิปต่ออันแน่
เออ
มึงนี่แม่งหัวหมอนี่หว่า กูคิดไปแล้วมึงฉลาดเพื่อน มึงทำอะไรมึงมีแผนอยู่แล้วแหละ
ใช่กูไม่ใช่ใจกู
อยาก
เออ กูรู้มึงเป็นคนเก่งเดี๋ยวกูอีกหนึ่งนาทีกูเจอกูเจอกู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะกูหลบอยู่แถวนี้แหละไม่ไม่ไปหรอก โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยไปไปพี่ไปไปไป
อ๋อ ไปสิ
โอ้
โอ้โห
โอ้ยยังไม่
ไอ้
อันนี้
จอดรถเลย
เหี้ย
อัน
จบ
โอ้โหมึงก็แอบ
อันนี้ก็จบเลย
ไอ้เหี้ยนี่ก็แอบ
จบ
เฮ้ยถือว่า ใกล้เคียงอะ